ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຕອນນີ້ກໍຢູ່ໃນຫ້ອງອັດທ່າແຂກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຫ້ອງອັດຈາໃຈພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ຍັງເຮັດເພງຄິດຄິດຮອດນາທົ່ງນ້ອຍພີ່ນ້ອງ ເພງຂອງໂອໂອແສນນິຍົມເນາະ ແລ້ວກໍມີຍັງມີຜົນງານເພງຄູນສາຍເຊນ້ອຍເນາະ ແລ້ວຊິໃຫ້ຊິພາໄປຊົມຜົນງານເພງເຂົາ ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ໃນກອງຖ່າຍนะพี่น้องเนาะ พาเดี๋ยวกินเม็ดหลายลังแล้วพี่น้อง <laughs> หลายลังแล้ว ตอนนี้ก็อาหารอาหารการกินเช้าเนาะ ตอนแรงๆเนาะ ไปซื้อไปซื้อไก่เนาะ ไก่ผมแม่นไก่เซโน่ด้วยพี่น้อง ไก่ท่าแขกเนาะ
หักไวๆเลย
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ เขากำลังอัดเพลงกันอยู่ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ
ส่งข้อความหา
แปดโมงเนาะพี่น้องแปดโมงจับ
ส่งข้อความหา
มานำพี่น้อง
หาซาโพด
แม่นาล
ส่งข้อคีวามหา
เนี่ยคูณสายเซน้อยเนาะ อัดเพลงกันอยู่อัดเพลงกันอยู่
เลย
ทุกวันเว้าออกจากส่งข้อความหา
หามันจะหักไวๆรถหาฮ้องไปเลยเด้อฮ้องฮ้องต่อไปเลยอย่ามันบุเข้ากันข้างหลังเอาจนสุดไปเลยฮ้องสุดเลย
อัดเพลงกันอยู่เด้อเนาะ เป็นกำลังใจให้ได้คนใหม่เนาะ อันนี้คือผลงานเพลงเจ้าของผลงานเพลง เพลงหยังก็
ขอเป็นเคยสู้
เพลงต้นฉบับ
คอยสาบกล้วย
อ่าได้ได้จักวิวแล้วตอนนี้
สองหมื่นวิว
สองหมื่นวิวเออถือว่าดีเลย
ส่งมึงอยู่ขึ้นป้อยไปสองชั่วโมงเองนะ
โอ้เก่งเก่งเจ้าของผลงานเพลงเคยสู้เคยส่งเนาะ ได้ประมาณจักวิวแล้วเพลงตอนนี้
ประมาณห้าแสนวิว
โอ้ห้าแสนเนาะ
อายคิดฮอดอีหล
โอ้ไวเลย
ีส่งข้อความหาทุกวันตอบแน่นาลีห่างกันแต่ตัวเท่านี้
เฮ้ยเฮ้ย
เก่า
ส่งข้อความหา
มาเด้อมาเด้อในคืนวันเสาร์เนาะพี่น้องเนาะ
แม่นาล
กำลังสิ
ี
รับประทานอาหารเนาะตอนแรงๆ
ห่างกัน แต่ตัว
ถ้านักห้องอยู่พี่น้องถ้านักห้องกำลังอัดเพลงเนาะอัดเพลงใหม่ยังอีกสองเพลงพี่น้อง
ไก่เป็นตัว
ปิ้งไก่เนาะปิ้งไก่ผมแม่นปิ้งไก่ยังไง
ปีไก่ตะแคก
ฮะ
ปีปีไก่น้ำป้ง
ปิ้งไก่นาป้ง
ส่งข้อความหา
โอ้ปิ้งไก่นาป้งอีก
ทุกวันตอบแน่นาลี
เนี่ยออกมาจากห้องอัดพี่น้องเพื่อเต็มเลย
ห่างกันแต่ตัวเท่า
เพลงเพลงยังอัดเมื่อกี้นะ
นี้
เพลงคิดนาทางน้อยฝากติดตามนี่เด้อทางช่องบุญธรรมสายผู้ซอย
แต่ใจ ยัง อยู่เคียง
แม่นละแม่นละ
เนาะ โป้งโป้งกับเข้าปากแล้ว
อัดเพลงใหม่พี่น้องเสียงจนจะแค้นเนาะ
ลงผมหัวมัน
เด็กเด็กเสเพพี่น้อง นักเลงคนคน ใครเห็นทางเด้อพี่น้องเด้อเด็กเด็กผู้ซอยเด้อนี่เด้อสายผู้ซอยชุดละนี่ มานำหลายคนเนาะพี่น้องเนาะมีทาง อาจารย์บุญหังเพิ่น อาจารย์บุญหังครับ นั่นเนาะ ออกมาทางเนาะไปได้ไปได้มาเพลงเพลงยังบ่นี่เลย
พ่อขอโทษ
ฮะ
พ่อขอโทษ
พ่อขอโทษ
แม่
โอ้พ่อขอโทษเอา เพลงต้นฉบับบ่
ต้นฉบับ
ตัวต้นเพลงต้นฉบับ
เพลงแรก
เพลงแรกเนาะ
แม่
เออภูมิภูมิใจบ่เพลงนี้
ก็ก็โอเคอยู่เดี๋ยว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 ยังจะมีอีกเพลงต่อไป
โอเค เออเพลงเพลงต่อไปสิ
เออในอะไรก็ย่าขอฝากติดตามทางช่องบุญนางสายผู้ซอยคนไหนเด้อ ช่วยเป็นกำลังใจให้
เด้อ
คนตายไปตายมาเจ้าติดไปเลยได้
เอาพี่น้องมื้อนี้มันก็มาหลายเนาะรถจักรเป็นเท่าไหร่คันเนาะ หลายคันพี่น้อง หลายคันรถจักรพากันมาครับเนาะพี่น้องเนาะ
นี่นะพาเดี๋ยวเข้ามาในเดี๋ยว
เข้างานในอะ พี่น้องจะล้างจัดจ่ายแล้วเนาะ เวลาเป็นเวลาโดนเติบพี่น้องอยู่ในวันนี้เนาะ เยี่ยมเยี่ยมของท่านเลยเนาะ
คิดฮอดหลายเด้ นาทุ่งน้อยที่เคย
อะไรดี
เอ้ยยังบ่ข้างเนาะ